มาแล้วครับ TOYOTA HILUX REVO เจ้าตลาดคันนี้ผ่อนงวดเพียง 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญาครับ สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์อยู่ที่สาขาสำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมนำรถกระบะสวยๆนะครับผมดีๆและพร้อมใช้งานมาให้คุณลูกค้าอีก1คันครับมาดูเลยคันนี้เป็นแบรนด์หลักด้วยนะครับผม คันนี้เลยนะครับผม TOYOTA HILUX REVO SMART Cab นะครับผม 2.4 เป็นตัว E ปี 2017 นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมตัวนี้ผมเปิดราคาให้เพียง 329,000 บาทผ่อนงวดประมาณ 6,300 บาทเท่านั้นเองนะครับผม มาดูนะครับในส่วนของรถคันนี้ว่าจะสวยแค่ไหนครับสำหรับคันนี้นะผมจะเป็นสีเทานะครับเดิมโรงงานนะครับสีตัวนี้ก็คือสวยมากสีเต็มประมาณ 98% นะครับด้านหน้าก็เป็นไฟหน้าที่ใสกริบเลยนะครับผมน่าใช้นะครับผมไฟหน้าส่องสว่างดีมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะครับผม ค่างวด 6,000 กว่าบาทคุ้มมากนะครับมาชมในส่วนของด้านข้างนะครับผม ดูที่ล้อกันเลยนะครับคันนี้จะเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานเป็นล้อแม็กสีเทานะครับผมยางใหม่ผมเบิกให้4เส้นเลยนะนี่ยางใหม่เลยนะครับผมหนาๆเลยนะครับผมตัวนี้ก็คือใช้งานกันยาวๆเลยนะลูกค้า โอเคเลยสวยด้วยครับคันนี้ มาด้านข้างต่อนะผมจะมาดูที่กระจกนะครับผมกระจกข้างตัวนี้จะเป็นแบบโครเมียมนะครับผมมีไฟเลี้ยวด้วยนะตรงหูกระจกตรงนี้นะครับแล้วก็โลโก้เดิมยังอยู่เลยนะครับผมโลโก้แล้วก็มีในส่วนของมือเปิดแบบชุบโครเมียมนะครับผมไปดูที่ภายในกันต่อนะครับ สำหรับภายในก็คือสวยนะครับคุมโทนสีดำมาภายในก็ออกแบบมาถือว่าโอเคเลยนะผมคันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับมาดูเลขไมล์นะเลขไมล์คันนี้เพียง 110,000 โลเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าใช้งานมาน้อยนะครับผมในส่วนของโซนกลางก็มาพร้อมระบบเครื่องเสียงเดิมนะครับเล่น AUX USB Bluetooth ได้นะครับผมแล้วก็ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยคันนี้นะครับมาดูเกียร์นะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับผมนี่ตัว E จะมีปุ่ม Eco Mode Power Mode ให้นะผมในปุ่มของประหยัดน้ำมันหรือเร่งแซงได้หมดนะครับตัวนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ด้วยนะภายในสะอาดนะครับผมน่าใช้เลยนะคุ้มเลยค่างวด 6,000 กว่าบาทฟรีดาวน์นะครับออกรถ0 บาทแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะครับกุญแจ2ดอกเป็นกุญแจรีโมท2ดอกเลยนะครับสำหรับด้านท้ายของรถคันนี้นะครับผมจะเป็นกระบะที่เปิดได้นะครับผมตรงนี้ก็คือสามารถ ใส่ของได้เยอะขนของได้นะครับกระบะสวยนะครับแม็กไลเนอร์เดิมนะ ใช้งานมานิดเดียวนะครับ รอยแทบไม่มีเลยนะสวยมากแม็กไลเนอร์นะครับผมไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบเดิมโรงงานนะครับนี่สวยนะครับผมไม่แตกไม่ร้าวไม่อันนี้เลยนะครับผมสวยมากนะครับกันชนท้ายมีให้พร้อมเลยนะครับมาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนี้กันหน่อยครับผม อันนี้คือเครื่องยนต์ที่เดิมที่สุดแล้วนะครับผมเม็ด RQC เดิมๆรอยค้ำฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับคันนี้ผมสตาร์ทรถอยู่นะครับผมนี่เครื่องนิ่งมากนะครับผมนิ่งกริบเลยนะครับน่าใช้นะครับคันนี้เครื่องเดิมไม่เคยตกแต่งมานะมาดูในส่วนของฝั่งนี้กันหน่อยครับตัวนี้จะมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับตัวนี้ระบบช่วยเบรกกระทันหันนะเป็นระบบเบรกจากโรงงานนะครับเดิมๆภายในถือว่าเดิมกริบเลยนะครับด้านข้างฝั่งนั้นก็มาพร้อมกับในส่วนของแผ่นเพจและมอกจากโรงงานเดิมๆนะครับสวยน่าใช้ครับคันนี้ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะผม TOYOTA HILUX REVO SMART Cab 2.4e นะครับเป็นปี 2017 คันนี้ผมเปิดราคาให้เพียง 329,000 บาทผ่อนงวดประมาณ 6,300 บาทเท่านั้นเองนะครับออกรถ0บาทฟรีดาวน์นะครับผมคันนี้ก็ฟรีภาษีพรบฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างนะผมและที่สำคัญมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้คุณลูกค้าอีก1ปีเต็มยังไม่พอนะครับที่สำคัญคันนี้ ออกได้ทุกอาชีพแน่นอนครับผม แล้วก็ถ้าหากลูกค้าท่านที่สนใจคันนี้โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 0812386699 ครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์อุบลยินดีให้บริการครับ